เดินผ่านนะฮะ อันนี้นะครับ นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ นะครับ ไปกัน ไชยชุมพลนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับมาดูครับว่าวัดเก่าวัดสวยเป็นไงไปดูครับไป เดินผ่านนะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับโบสถ์เก่า เข้ามาด้านในนะครับ สวยมากครับเก่า ของเก่าแล้วนะครับ เราไปกันต่อครับไป เรากราบหลวงพ่อเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อนะฮะไป เราเพื่อพาดูด้านหลังนะครับเป็น แม่น้ำนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับไป นี่ฮะ ด้านหลังเป็นแม่น้ำนะครับ สวยมากครับสวยมากไปไปต่อ นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ต่างๆนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์สมัยก่อนนะฮะ ครับ หัวจรวดต่างๆนะครับพิพิธภัณฑ์สมัยก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ถัง มีลูกระเบิดนะฮะ นี่ฮะ เป็นพิพิธภัณฑ์สมัยก่อนนะครับ ของเก่านะฮะ เราตอนแรกอยู่ข้างหน้าวัดนะตอนนี้เราจะเข้าเข้าไปข้างในนะครับ เรากราบหลวงพ่อเสร็จแล้วเราจะมีดูข้างในว่ามีอะไรไหมฮะ ไป ทางเข้ามาอย่างนี้นะรถก็วิ่งผ่านอย่างนี้นะครับผม ไป ความสวยครับ นมัสการหลวงพ่อวัดใต้นะครับผม ครับ ด้านในนะครับ หลังนะฮะ เป็นซุ้มพักผ่อนนะครับผมนวดแผนโบราณหรือร้านกาแฟนะครับพักผ่อนพักที่พักผ่อนนะครับ ไปกันต่อครับว่า จะมี อะไรดูครับผมเห็นว่ามีม้านะฮะเดี๋ยวเราพาดูม้ากันครับม้าสวยๆ ไปครับ อ่ามณฑปนะครับรอยพระพุทธบาทนะแต่ว่าปิดอยู่นะครับอันนี้ปิดอยู่นะครับ ประมาณนี้ฮะนี่ครับ ถึงแล้วครับผม วัดชัยชุมพลนะครับชนะสงครามนะครับ เลยเขาเรียกกันว่า ทิพยนาวาอาชาไนยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน นี่นะครับเห็นไหม แล้วเข้ามานะครับ มาดูกันนะ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อน เห็นไหม สวยไหม ไปเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับไป นี่ครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นข้างบนนะไป ไปดูครับไป ขึ้นแล้วนะครับ เราดูบนกันไป นี่เราอยู่บนเรือที่เป็นรูปม้านะครับ แล้วอันนี้เราก็ขึ้นไปกราบหลวงพ่อกันไป ไหว้เสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับตรงข้างล่างกันนะลงล่างไปกันต่อครับว่ามีอะไรไหม บริเวณโดยรอบให้ดูนะครับ บริเวณโดยรอบนะ ไปกัน ถ้าเพื่อนชอบกดติดตามกด subscribe นะครับขอบคุณครับไป